อ่าเสี่ยหมูมาบูชาพระวันนี้ เสี่ยอีทมาว่าเสี่ยอีท ไปหมดค่าสี่แสนห้าหมื่นบาท อ๋อองค์นี้ นี่ เอาหมอบเสี่ยหมู นี่เงิน กีบทั้งบาท เอาเงินบาทแสนหนึ่งกีบร้อยปลาย กับสองร้อยพอดีครบสี่แสนห้า เดี๋ยวสิลงกล่ององค์สี่แสนห้าให้เบิ่งเนาะ ว่าเสี่ยหมูเป็นหยังเพิ่นจึงบูชาไปเนาะ ผ้าลาวผ้าคำตันของลาวเนาะเป็นหยังจึงมูลค่าสูงเนาะเดี๋ยวสิ ถ่ายให้เบิ่งความงามความคมเนาะผ้าเสียงลุงคำตันเนาะเดี๋ยวสิลงกล่องให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวสิถ่ายองค์ที่เพิ่นบูชาสี่แสนห้าให้เบิ่งเนาะ
บอกชื่อผ้าแหน่
เดี๋ยวสิลงกล่องให้เบิ่งนำกันเนาะ
มาศึกษาพระเซียงรุ่งคำตันของเหล่าสายใต้เนาะ พระทองคำจะบ่มีขี้สนิมกัดกินก่อนได้เนาะ ศึกษานำกันเนาะ ถ้าท่านเห็นอยู่ไสอยากแบ่งปันทักหาได้ ลงศึกษานำกัน เบิ่งคราบใย ต้อง เบิ่งเนื้อให้ขาดเนาะก่อนบูชา บ่แม่นเบิ่งง่ายๆเนาะ ใยสิบ่แม่นใยอยู่นอกใยอยู่ในออกมา สององค์ใยสิเป็นแบบธรรมชาติเนาะ เนื้อทองคำสิเป็นล้านปีก็บ่มีขี้สนิมเนาะ คันเนื้อเงินเนื้อนาค เนื้อทองจะมีขี้สนิมขี้ไคลเนาะแต่เนื้อทองคำ อยู่ดินเป็นพันปีก็ บ่มีขี้สนิมกัดกินได้เนาะ ขอลงศึกษานำกันเนาะ กับพระเซียงรุ่งของเราเนาะ ทุกท่านจะรู้ดีเนาะใน Facebook งามบ่งามให้ท่านตัดสินเอาเองเนาะ
หมูมาสองพระมื้อนี้บูชาไปองค์หนึ่งเนาะ นี่เนาะอนาคต หลักล้านเนาะอนาคตหลักล้าน สมเด็จวัดจอมเพชร ยังบ่หลายสององค์สามองค์ นี่เสี่ยหมูปิดผ้าคำตันไปเนาะองค์หนึ่งสี่แสนห้าหมื่นบาท สี่แสนห้าหมื่น หอบเงินสดให้เนาะมื้อนี้ เสียใหญ่ใจปั๊ม นี่ มอบให้เพิ่น มาเสียหมูไกลนี่ เออ เสียใหญ่ใจถึง
บริการ
พระคำตันองค์แรกที่สูง สี่แสนห้าหมื่น บาทเนาะองค์สมบูรณ์เนาะองค์นี้เนาะ หน้าตาคมใหญ่ เสียหมูว่า คำว่ามักบ่มีคำว่าแพง
คันนี้ติดต่อมาเด้อ
อ่าเสียหมูว่า
ยังหับอยู่เด้อ
ใครมีสภาพ
งามงาม
งามๆหน้าตาดังคม จัดมาได้เสี่ยหมูว่า
งามงามสตาร์ทให้สองแสนก่อน
เออ
ต่ำสุด
ทำสุดสองแสนเนาะเสี่ยหมูว่าเนาะ
นะเอาแต่หนวดเลยแล้ว
<laughs> รักษาไว้เถิดเสี่ยหมูว่า